มานากาย
โอ้สบายดี
ว่า ว่าสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นมื้อวานนี่
แจกก่อน <laughs> สงกรานต์
ฉลองปีใหม่
เจ้า
ฉลองหนักเลย มื้อวานไปฉลองไสเนี่ยล่ะ
ไปเฮือนห้องเจ้าเมือง แล้วก็นากายรีสอร์ท
นากายรีสอร์ท
นากายรีสอร์ท
มา อ้ายมาหาตอนค่ำๆ แล้วว่าสิมากินข้าวนำ <laughs> นอนสลบ
โอ้
บ่าวเตียงคำเพิ่น โอ้ หน้าเฮือนบ่าวเตียงเนี่ยก็สร้าง เขาสิสร้างหยังนี่ สร้างฮ้านค้าบ่ ฮะ เฮ็ดเฮือนใหม่ โอ้ เมืองนากายนี่มีเฮือนงามๆ เกิดขึ้นหลายเติบเด้ ใช้ได้อยู่เด้
สิใหญ่เติบแล้วมางวดหน้า
อยู่บนหัวภูนะครับ หัวภูนากาย บ้านเฮือนบ่าวเตียงคำ เดี๋ยวไปกินข้าวกับหลานชายด้วย ข้าวเปียก หมูกรอบเนาะ
หมูกรอบ
บ่าวเตียงเพิ่นชวนมา ใกล้ๆ เฮือนเตียงคำ
แซ่บนะ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
อันนั้นนั่น คนกินเส้นอย่างเดียว
เส้นอย่างเดียว บ่กินหยังเลย
บ่าวน้อยบ่กิน
มันแซ่บบ่ลูก
กินขนมแทน เอา ข้าวเช้า วันนี้แดดออกนะครับ เมื่อวานนี้ไม่มีแดดเลย อึมครึม แล้วก็ทางบริคำไซ ทางเชียงขวางก็ฝนตกนะ ทางลาวเหนือฝนตก แต่วันนี้ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่มีแดดนะครับ ผมขับมาไซบัวทองจนถึงนากายเนี่ย ไม่มีแดดนะ กี่หลักล่ะนะ จำไม่ได้ละ ประมาณ 100 กิโลได้อยู่ 80 กว่า 90 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ลมเย็นๆ ลมพัดวอยๆ อากาศเย็นสบายอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นากาย ตอนเช้าๆ ก็เย็นนะครับ เพราะมันอยู่สูงนะ ผมก็จะเดินทางลงยมราชนะ ไม่ได้ถ่ายเตียงคำด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ยนะ แดดออกนะครับ ไปดูจุดที่เขาจะทำเป็นโปรโมทเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เขากำลังปรับปรุงพื้นที่นะครับ ต้องรออีกหลายปีนะฮะ กว่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับ หัวภูนากาย เมืองนากายนะครับ บ้านนากายนี่ก็เป็นบ้านเก่าในตำนานนะฮะ มีในปรากฏใน ของพระยอดเมืองขวางนะครับเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในภายใต้การปกครองของพระยอดเมืองขวางนะครับ มีนาแปมีนาหินมีนากายมีคำม่วน คำเกิด แล้วก็ปากน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอะปากน้ำหินบูนนะครับ แล้วอีกบ้านหนึ่งบ้านอะไรไม่รู้แต่เป็นบ้านในตำนานอ่ะบ้านเจ็ดบ้านเป็นบ้านใหญ่บ้านดังนะครับ ปัจจุบันก็กลายเป็น เมืองหมดนะฮะ คลองส่งน้ำจากเขื่อนน้ำเทิน2นะครับ เดี๋ยวจะพาเลาะทางนี้บ้างนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนครับ สงกรานต์หนุ่มสาวเขาไปเที่ยวทางโน้นนะครับเซบังไฟนั่นแหละ เขื่อนนี้ก็ปล่อยช่วงนี้นะครับช่วงเทศกาลปีใหม่ลาวเนี่ยนะครับ ให้ ได้เล่นน้ำนะครับ ผลิตไฟฟ้า <laughs> ปล่อยน้ำเยอะเลยไปเห็นที่เขื่อนนะ ระดับน้ำลดลงไปเยอะเลยอะ ก็ไม่ใช่แค่เซบังไฟที่ได้นะครับน้ำโขงด้วยนะครับก็ ไปเติมน้ำโขงนะครับ โอ้บรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย ทางเซบังไฟตอนล่างนะครับมันจะเป็นที่ลุ่มเขาก็จะสูบน้ำไปใช้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นที่หนองบก แขวงคำม่วนแล้วก็ไซบุรีนะครับแขวงคำม่วนนะครับ ส่วนเมืองมหาไซนี่ก็สูบบ้าง นิดหน่อยอ๋อแล้วก็เซบัง เมืองเซบังไฟ ทางโน้นนะครับ สามเมืองอาจจะเยอะหนองบก เซบังไฟแล้วก็มหาไซ เอ๊ะมันจะแห้งๆอยู่นะฮะ ทางนี้นะครับ คลองส่งน้ำผ่านแต่ว่าแห้งๆนะครับเสียดายอยู่นะ ฝั่งโน้นมีหมู่บ้านนะอ๋อมีทางข้าม มีสะพานข้ามนะครับ เดี๋ยวข้ามไปเล่นหน่อยดิ อีกฟากหนึ่งของคลองส่งน้ำนะครับ โอ้ น้ำเยอะเลยครับ ฟากนี้บ้างครับ โอ้บรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีขัวหนึ่งนะครับ ขัวข้ามเป็นจุดเป็นจุดอยู่ได้ โอ้แล้วหน้าฝนนี่จะสวยครับ ไม่มีคลองชลประทานอ่ะเสียดาย แต่มีก็เหมือนเขาก็ไม่ค่อยทำนาแซงนะ อาจจะเป็นเพราะว่าใช้ต้นทุนเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้วิวสวยด้วยทางนี้เนี่ย ร้อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อ๋อทำนาแซงอยู่ครับ เขาทำฝั่งนี้นะฮะ โอ้สวยเลยเนี่ย สวยเลย นาแซง โอ้สวยครับสวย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  โอ้บรรยากาศดีเลยครับเนี่ยกำลังจะได้เกี่ยวนะครับ นาแซงบ้านท่าโทดนะครับ บ้านท่าโทดเมืองยมราชแขวง คำม่วนนะครับโอ้วิวสวยครับ ส่วนฟากนี้เขาจะเอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะฮะโอ้บรรยากาศดีนะฮะ เขาไม่ทำนาแซง ควายเขาแมบน้ำนะครับ เข้าร่ม ทางฝั่งขวาเนี่ยเขาจะเอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ฝั่งซ้ายถึงจะทำนาแซงนะฮะ นี่นะฮะ <laughs> สาวน้อยติดกล้องแล้ว จะพาไปโน่นครับบ้านอะไร บ้านท่าโทดนะฮะทางนี้นะครับ อะไรครับ พาชมบรรยากาศครับ โอ้ แรงๆอย่างนี้นะครับมาเจอความเขียวอย่างเงี้ยสวยงามครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ส่วนฝั่งขวานี่ก็แห้งๆให้ดูกันจัดๆ <laughs> จัดๆเลยนะครับ ภาพตัดนะฮะ ฝั่งซ้ายนี่สวยงาม มีน้ำก็คือมีชีวิตนะครับ โอ้สวยงามเลยบ้านเนี้ย ควายแมบน้ำก็จะอยู่ร่มนะครับ เข้าร่มโอ้นาข้าวงามจริงๆเลยครับ โอ้สวยงามมากๆครับบ้านนี้ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆ <laughs> เป็นอะไรที่สวยงามมากๆ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ น่าจะเป็นบ้านท่าโทดนะครับ บ้านท่าโทดนะครับโอ้ สวยงามครับบ้านนี้ โอ้มีเสียงเพลงมาแล้วเด้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับคลองส่งน้ำเนี่ยเขาเป่งมาเต็มที่เลย ใช้เล่นสงกรานต์นะครับ โถ เด็กๆก็เล่นสงกรานต์กันนะครับ บ้านอะไรเนี่ย บ้านท่าโทดนะครับมาถึงแล้วโอ้คึกคักเนาะ ปีใหม่เฮาบ้านเฮาคึกคักเนาะ บ้านท่าโทดบ้านท่าโทด เพิ่งเข้ามา มันจะมีงานนะเนี่ยเล่นน้ำเต้าปูปลานะ <laughs> น้ำเต้าปูปลากันนะมันจะเด็กๆเด็กๆเล่น เด็กๆเล่นน้ำเต้าปูปลานะครับ โอ้ น้ำใสดีนะ แล้วเขาจะไปหดท่านะครับแต่ดูแล้วขัวมันโยกเยกโยกเยกเดี๋ยว <laughs> มีโอกาส น้ำน่าจะออกบ่อมานะครับเนี่ย จากในนี้นะฮะจาก ข้างในนี่แหละนะครับ แต่น้ำมันจะมีกลิ่นนะ เพราะว่าวัวควายมาลงไง
สงสารตัวเองแน่นะ
เพิ่นว่าต้นน้ำยมเพิ่นว่าอ๋อที่มาของเมืองยมราชเฮานี่เนาะบ้านท่าโทดนี่เนาะเป็นต้นน้ำยมเนาะ โอ้น้ำใสเลยเด้ น้ำมันไหลมาตลอดปีบ่
ตลอดเลย
โอ้เขาท่าเนาะ
ค่อยเล่ค่อยพ่นนั่น
บ่ค่อยค่อยพุดมา เลยบรรยากาศเดี๋ยวไปเบิ่งคุณ อ๋อต้นน้ำยมนะครับบ้านท่าโทดนะครับ อ๋อเนี่ยต้นน้ำยมนะ เสียดายว่ามัน อาจจะหนองน้ำมันอาจจะ ไม่ได้ดูแลไม่รับการดูแลอาจจะสกปรกหน่อยนะครับ แต่นั่นนะฮะต้นกำเนิดน้ำยมอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็จะมาอาบน้ำในนี้นะครับ แต่น้ำมันมีกลิ่นอยู่นะครับ ตรงนู้นเขาก็ไปสรงธาตุนะครับ ไปหดธาตุนะครับ แล้วก็จะมีพระข้างในด้วยนะครับ ในถ้ำนะครับ เห็นว่าอย่างนั้นนะ บ้านท่าโทดนะครับ ฝั่งซ้ายจะแห้ง ฝั่งขวาจะเขียวนะครับ ก็คือเขาไม่ทำฝั่งซ้าย เขาทำฝั่งขวานี่นะครับ แบ่งกันนะครับ ทำคลองชลประทานนะครับ โทษนะฮะ เป็นหนองน้ำ น้ำเป็นต้นน้ำยมนะครับ ที่บ้านท่าโทดเนี่ยนะครับ น้ำผุดออกมานะ แต่ว่าเสียดายว่าเขากั้นไว้แล้วน้ำมันมีกลิ่นนะครับ มันสกปรกหน่อยนะ ทั้งคนทั้งสัตว์อะก็ใช้อาบใช้อะไรกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆ เลยนะครับ บ้านท่าโทดเนี่ยนะครับ เป็ดก็หากินนะครับ มีน้ำก็มีชีวิตนะครับ เห็นไหมฮะ ภาพมันจะตัดกันเลย ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยนะฮะ ก็ฝั่งซ้ายก็จะแห้งๆ แบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวานี่แบบ โอ้ เขียวขจีเลยนะครับ บ้านท่าโทด เมืองยมราช แขวงคำม่วนนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ทุ่งนาบ้านท่าโทด เมืองยมราช แขวงคำม่วนนะครับ